เดี๋ยว
ไกล
เดี๋ยวขอโทษครับ
และเที่ยว
ขอโทษครับหยุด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 
แทบอะไร
ใครครับเนี่ย
หมอครับหมอ
อ๋อเข็มเท่าไหร่ครับ
เข็มไม่ใช่หมอใช่ไหม
พอดีเสียงแห้งพอดีเข็มเท่าไหร่
ไม่เอาครับหน้ายังไม่สะอาดและตูดจะสะอาดนะครับ
หมออะไรเนี่ย
ผมหมอทำลายขวัญครับ
ใครเขาหามา
เอา
เขามีแต่หมอทำขวัญ
ก็เขาโทรไปหาพี่ชายหมอทองใบหมอทองใบไม่อยู่ให้หมอสองใบมาแทนครับ
ไม่เอาผมไม่เอาคนนี้คนนี้เมาเอาคนแก่ๆเอาไปเก็บคนนี้ไม่เอา
เดี๋ยวครับ เห็นใจจะครับตอนนี้
ทำ ไมครับ
พอตาตายแม่ยายเก็บเงินเก็บก็มอยหาเถอะครับหาเถอะครับ
อ๋อ ผมมาทำขวัญใช่ไหมครับ
มาทำครับ
งั้นเชิญในบ้านไอ้นี่ใครอ่ะ
ลูกชายครับ
อ๋อ
ชื่อน้องบังเอิญทำ ครับ
ทำไมถึงชื่อบังเอิญทำอะครับ
ก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับวันนั้นครับ
เชิญในบ้านครับเชิญในบ้านครับ
ครับไอ้หนู
ครับพ่อ
รับปากพ่อนะลูกว่าอย่าซน
ครับ
รูปร่างมึงเหมือนจะไม่เชื่อกูอะ
หมอครับ
ครับ
หมอมาทำขวัญใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาอย่างนี้แล้วกันรอก่อนเดี๋ยวค่อยทำนั่งคุยไปก่อนพ่อผมไม่อยู่เดี๋ยวรอพ่อผมมาค่อยทำ
ฮะจะได้เหรอ
เอ้า
อุปชาท่านรอในโบสถ์แล้วนะเดี๋ยวผมทำไปเรื่อยๆได้ไหมเดี๋ยวดึงเวลาให้
อ๋อถ้างั้นอย่าเพิ่งเสร็จรอพ่อผมก่อนนะครับ
ราคาเดิมราคาเดิม
ผมอยากให้พ่อผมอยู่ด้วย
ครับครับหมออนุญาตนั่งตรงนี้นะ
ครับครับ
เชิญครับ
ใครกันบ้างครับเนี่ยสวัสดีครับ
เจ้าภาพครับนี่เจ้าภาพ
สวัสดีจ้ะฉันเจ้าภาพจ้ะ
เจ้าภาพนะ
เจ้าภาพมาช่วยจัดงาน
ดีใจด้วยนะแม่คุณนะได้บวชลูกชาย
ครับ
จ้ะ
กี่คนแล้วเนี่ย
โอ้ยอะไรจ๊ะ
ผัวน่ะ
นะ
ตายแล้ว คนเดียว
หัวเดียว
คนแรกนะ
เดี๋ยวไม่ตบรางวัลเลยหมอ
วันนี้เลยปากไม่ดีแกนะหมอ
นะ โอ้ยบวชให้แม่นะเอาสักพรรษาหนึ่งเลยนะพ่อคุณนะ
โอ้ตั้งใจไว้อย่างนั้นเลยครับ
ตอบแทนบิดามารดานะลูกนะ
ครับหมอ
บวชวัดนี้เลยนะลูกนะหลวงพ่อใจดี
ใช่ครับตั้งใจวัดนี้แหละวัด
เมื่อเย็น
บางสามนี่แหละ
ไปขอหวยมาให้มา3 ตัวตรงเลย
โอ้โห
ตะปูเหรอครับ
ตะปูเซ่ อีกคนพูดอยู่ไหนอะ เอาละไอ้หนูมานั่งข้างๆพ่อไปเอาน้ำเย็นมาเลยลูกน้ำเย็นน้ำอุ่นอะไรมาข้างพ่อเดี๋ยวพ่อต้องแหล่พักเบ้อเลอเลย
พ่อ ครับพ่อ
เอาดึงเวลารอพ่อด้วยนะครับแบบมีอะไรก็แหล่ไปเลยครับผมจัดเต็มเลยนะ
เดี๋ยวจะแหล่ให้เจาะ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 เลยนะแม่นั่งฟังหมอสักครู่นะแม่
คงไม่ทันแล้วครับแม่รู้
อะไรอะลูก
มันเห็นอยู่ในครัวครับพ่อภูมิก็เลยหยิบมาให้พ่อครับ
หนูน้ำอุ่นไม่มีมีแต่เบียร์เลยลูก
เอาไปเก็บ
เอาไปทิ้งเลย
ทิ้งทิ้ง
ทิ้งไม่ได้แล้วลูกเอ้ย
ทำไมอ่ะ
คืนนี้กูรอฉากนี้ทั้งคืนเลย นะ
ครับพ่อ
ไอ้หนูคงไม่พอหรอกไปเอามาอีกสักกระป๋องสิลูก
เบียร์เหรอ
กาวเลยลูกเบียร์ไม่อยู่แล้ว ขออนุญาตนะแม่นะ
หมอเดี๋ยวก็เมา
พ่อกินจริงเลยเหรอ
ไม่เมาไม่เมาหมอรู้หมอโตแล้ว
แล้วเล่นลิเกมาใช้เบียร์จริงได้ไงเนี่ย
ไปหาซื้อเบียร์พลาสติกตอนเย็นมันไม่มีขายเลยต้องเอาวันนี้นะแม่นะนิดเดียวหมอรู้หมอกินเพื่อทำงาน
โอ้โห
โอ้โห
ของจริงนะเนี่ย
เสียง
และเย็นกระป๋องแข็งเป๊กเนี่ย
พ่อมือสั่นทำไมอ่ะ เหมือนพ่ออยากแล้วอ่ะ
มีแต่ความรู้สึกลูกไม่มีคำพูดขออนุญาตนะครับ บีบทำเหี้ยไหมเนี่ย
เนี่ยมึงยังไม่กินนะมึงหาเรื่องแล้วเนี่ย
แล้วลืมไปรถกูอยู่ในสุดนี่วะ ขออนุญาตนะครับหมอกินเพื่อทำงานน้ำอุ่นไม่มี
เบาๆนะหมอเดี๋ยวเมาทำไม่ไหว
พ่อแล้วกินไปเนี่ยแล้วถ้ามันตำรวจตั้งด่านพ่อจะทำยังไงครับ
อันนี้หนูพูดก็ดีแล้วลูกใครเผลอทานเข้าไปแล้วขับรถกลับบ้านระวังสักนิดเสียเวลาและก็เสียเงินนะครับเวลาเขาให้เราเป่าแต่มันก็มีทางแก้ใครกินเบียร์กินเหล้าเข้าไปแล้ว
ครับ ฮะ แก้ยังไงฮะ
อืม
เคี้ยวหมากฝรั่ง
โอ้ยความรู้นะครับความรู้
เคี้ยวหมากฝรั่งครับเวลาตำรวจให้เราเป่าเราก็เอาที่เคี้ยวเนี่ยอุดแม่งเลย
เอ้า
แล้วจะรอดเหรอพ่อ
สองกระทงโดนแน่
เฮ้ยพ่อเอาดีๆสิเอาสาระสิ
ซาลาเปาขนมจีบครับ
นี่ฟังนะแม่ฟังนะ
คาราเปาขนมจีบทานเข้าไปเลยรู้ว่าเราดื่มเข้าไปแล้ว
ครับ
สองลูกสามลูกกินเข้าไปเลยครับซาลาเปา
พอเป่าแล้วจะไม่เจอแอลกอฮอล์
ติดคุกมันจะไม่หิวนะครับ ขออนุญาตอีกสักทีเนาะ
เชื่อถือไปมั่งไหมเนี่ยมึง หมอเบาเดี๋ยวก็เมาเนี่ย
กินเบียร์นะดี
ดียังไงครับพ่อ
มันจะลงพุง
อ๋อ
แต่ถ้าเราขาวไม่ดีหรอก
มันจะลงพุงเหรอ
มันจะลงตับนะลูกนะ อ่ะหมอขออนุญาตนะ
ครับ
พ่อครับ วันนี้ภูมิขอถามพ่อหน่อยได้ไหมครับ
ภูมิจะถามอะไรพ่อหรือลูก
พ่อกินเบียร์มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตั้งแต่ม.2 ม.3 เลยละ
โอ้ยหลายปีแล้วนะเนี่ย
ก็หลายปีเสีย
แล้วพ่อสูบบุหรี่ไหม
ก็สูบคู่กันมา
โอ้กินเบียร์ด้วยสูบบุหรี่ด้วย
ตอนนี้51แล้ว
หนูไม่ได้สอนพ่อนะถ้าพ่อเก็บเงินที่ซื้อเบียร์ซื้อบุหรี่ไว้ป่านนี้ตั้งแต่ม.2 แล้วพ่อขับเบนซ์ได้คันหนึ่งแล้วพ่อ
ก็จริงของลูกนะลูก
ครับ
เงินที่ซื้อป่านนี้ขับเบนซ์ได้คันหนึ่งแล้ว
ครับพ่อ
ถาวรทานเบียร์ไหมลูก
ผมไม่กินเบียร์ครับ
บุหรี่สูบไหม
ผมไม่สูบครับ
รถเบนซ์มึงจอดไหน
พ่อกวนตีนภูมิปะเนี่ย
หุบรูที่หน้าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพ่อขออีกสักที
หมอผมว่าเมาทำไม่ได้แน่เลยเนี่ย
แล้วมีด่านด้วยนะจริงๆ
ไม่ต้องกลัวลูก